เข้าป่าหาเห็ดพี่น้องเอ้ย มื้อนี้บ่ได้ไปตึกสะดุ้งพี่น้องเอ้ย บ่ได้ไปยกยอ มาเข้าป่าหาเห็ดยามมื้อแลง ยามมื้อแลง ภาพสวย สวนไผ่สวยๆ พี่น้อง หาเห็ดหาหอนก่อนพี่น้องเอ้ย หาเห็ดไปแกงก่อน หน่อไม้ก็บ่ออกเบิดยามมันแล้วพี่น้องเอ้ย หาเห็ดก่อน เอาเห็ดไผ่ เห็ดไผ่ออกพี่น้องเอ้ย หาไปแกง แกงเห็ดแซ่บๆ ก่อนเด้อมื้อนี้พี่น้อง เลาะเบิ่ง เลาะเบิ่ง อยู่ในตอมันเก่านี่พี่น้อง มันก็ออก นี่ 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 นี่เห็ด นี่เห็ด พี่น้อง เห็ด เห็ด จ้า เห็ดจ้า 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 เห็ดไผ่ เอิ้นว่าเห็ดไผ่ มันออกในตอไผ่นี่ พี่น้องเอ้ย นี่ เก็บไปแกงก่อน แกงแซ่บเด้อเห็ดอันนี้ อุ้ย ตุ้ยอยู่แกงเลยก็ได้ โอ้ย สวยงามๆ เลย ดอกพอดีแกงเลย ส่ำนี้ ไปกระติดตีนมันออก เอามีดตัดหนีบตีน หนีบตีนออก ตัด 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 นี่พี่น้อง นี่สวยๆ งามๆ เลย เก็บ เก็บ งามๆ เลย นี่ เก็บออกมาแล้วก็ดอกก็เป็นแบบนี้ นี่นะ สวยๆ เห็ดไผ่ เห็ดไผ่จ้า นี่ นี่ นี่จ้า นี่จ้า เห็ดไผ่ เห็ดไผ่ สวยๆ งามๆ ออกในตอไผ่ตัวมันแก่แล้วก็เป็นแบบนี้ ในตอไผ่ ตัวมันบานแบบนี้ จ้า นี่จ้า บ่อนมันเคยออกนี่ล่ะ พี่น้องป้องปาย ก็ นี่ เก็บเลย เก็บเลย นี่นะ สวยงามๆ ดอกน้อยๆ พอดี พอดีแกง นี่นะ เห็นนำข่อยอยู่บ่น้อ เก็บเห็ดนี่ก็เห็นนำข่อยอยู่บ่น้อ นี่ นี่ โอ้ย ยุงขบกับปานนั้น ยุงขบกับปานนั้น ยุงขบกับปานนี้ เฮ้ย งามๆ สวยๆ งามๆ นะจ๊ะ เห็ดจ้า เห็ดนี่ ดอกงามๆ เลยจ้า จ้า เก็บจ้า เก็บ ออกหลายอยู่พี่น้อง เก็บไปแกงก่อน บ่ได้แกงโดนล่ะ ฝนตกริน เห็ดก็ออก ฝนตกรินมันก็แดดแล้วก็เห็ดออก คือสิเซาฝนแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย เซาคักแน่แล้วฝนนี่ เก็บ เก็บ ดอกพอดีแกง คันดอกบานแล้วก็มันก็หยาบเนาะ กินส่ำนี้พอดี ลักษณะกินแบบเห็ดบดเด้พี่น้องเอ้ย อยากซุปก็ได้ อยากแกงก็ได้ เอาโกย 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 มันออกในตอไผ่ หากเห็นฮอยคนเก็บ จะว่าคนลักเก็บเห็ด ข้อยบ่จัก คนมาเลาะมาเห็น ข้อยก็เลยเก็บ ยังมีคนมาเก็บก่อนข้อยอยู่ นี่ สวยๆ งามๆ เลย นี่นะพี่น้อง หลายเติบพุ้นนะ ขาวจันทร์ผ่านอยู่พุ้นพุ้นนา พุ้นนา อยู่ในพุ้นนา เก็บ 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 ยุงก็หลาย เข้ามาเก็บเห็ดเป็นอาหารยุงแล้ว <laughs> เอ้ย ยุงเอ้ย อย่ากินข้อย ยุงเอ้ย ยุงเอ้ย อย่ากินข้อย ยุง เก็บจ้า เก็บ โอ้ย ฮากเพิ่นก็เหนียวเด้อ ดึงตุดๆ เด้ โอ้ย ยุงขบ ยุงขบ อยู่สวนกล้วย สวนกล้วยเขียวอุ่มชุ่ม เย็นสบาย หูเย็นสบายตาเขียวงามเลย เก็บเห็ดเก็บหอน แกงแซ่บเด้อเห็ดอันนี้พี่น้อง แซ่บแซ่บ ก็มันดอกจูมดอกบานมันก็บ่แซ่บแล้วเนาะ นะจ๊ะ นะจ๊ะ โอ้ย เก็บ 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 นี่ ได้หลายเติบแล้ว เก็บเห็ด เก็บหอน เก็บหอน เก็บเห็ด นี่นะ พอดีแกงเลยบ่ งามบ่ ดอกงามๆ ดอกสวยๆ ดอกสวยๆ ดอกงามๆ เลาะมาในป่านี่ข้อยก็เห็นกาบลาง ข้อยก็เก็บเอากาบลางสิไปหยิบกุบก่อน นี่ กาบลาง อันนี้ก็กาบลาง กาบหน่อไม้เนาะ กาบหน่อไม้มันใหญ่ มันสูงขึ้นไปแล้ว มันก็เพาะออกกาบมันเนาะ เอิ้นว่ากาบลาง ข้อยเอิ้นหั้นนะ มันเป็นกาบหน่อไม้ไปนี่ มันเป็นกาบนี่มันเพาะออกเนาะ หาเลือกเอาตัวใหญ่ก็ไปหยิบกุบ มันเป็นแบบนี้ มันก็ออกแบบนี้ อันนี้มันน้อยก็บ่เอาเนาะ เอาแต่กาบใหญ่นะ เอิ้นกาบลาง กาบหน่อไม้เนาะ เอากาบใหญ่ๆ แบบนี้ ใหญ่ๆ ยาวๆ แบบนี้ ไปก็เฮาไปเต็งเอามันแบนออกแล้วก็ไปหยิบกุบพี่น้อง กุบถือ กันฝน กันแดดพี่น้อง สิไปหยิบกุบก่อนเด้อ บัดนี้ลองมาเด้อ นักหยิบกุบเก่าเด้อพี่น้อง บ่ได้หยิบดนแล้ว ขอบใจเด้อที่รับชมพี่น้อง ขอบคุณเด้อ บ๊ายบาย ฝากกดไลค์กดเลิฟข้าน้อยเด้อพี่น้อง สมหัวสมโคให้ข้าน้อยเด้อ ยุบลุบ